สวัสดีครับวันนี้รายการโหนกระสือนะครับ วันนี้เราจะไปข่าวสุดจุดเกิดเหตุที่นะครับ การซ้อมสีอยู่ที่ศาลาแดงครับขั้นแรกครับทิ้งขยะ ทิ้งให้ถูกที่นะครับ ทิ้งขยะการทิ้งให้ถูกที่นี่มันต้องใช้เวทมนต์และคาถา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือ FC น้องๆ FC นะครับ น้องๆ FC มาตามนะครับ น้องๆ FC มาเยอะเลยนะครับข้างหลังก็มีนะครับ
ไม่
ครับครับ
FC ไม่ไหนครับตอนนี้จะไปไหนครับ
พี่ก้องนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ศาลาแดงครับ หรือว่าเดินตามเพื่อนไปจริงๆครูก็ไม่รู้นะครับ
เดินตามเพื่อนเอา
ก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขา
เดิน ตามคนที่พี่เต้ชอบไป
เดินตามพี่น้ำตังนะครับ
เย
หลบดิกูจะล้มไหม
พี่น้ำตังนะครับเขาน่ารักมากนะครับโอ้ยพี่เต้ห้ามใจ้ไม่ไหวนะครับ
้ เย ไอ้ก้าวชอบเลยอ่ะ
ตอนนี้เต้ห้ามใจไม่ไหวนะครับแล้วพี่เต้เขาก็ได้หลงรักไปเลย
นี่นะครับ อย่าไปสนใจน้องดวงกันนะครับ แล้วก็มา
เฮ้ยรถชนนะมึงเนี่ย
เฮียไม่บอก
ลืมดู
ว่าจะถ่ายทำไหมอะ
เมื่อจะถ่ายทำจะชนรถ
ลืมดูนะครับ แล้วก็จะเดินไปนะครับ
เป็น ที่ก็ไปทางนั้นครับส่วนนั่นคือหัวกะทิของห้องเรานะครับ
ไม่ครับ อันนี้ก็คือ FC ผมนะครับ
นี่ FC ผมครับ
ระวังรถนะมึง
โอเคไปหาครูที่ปรึกษานะครับไม่ใช่สอบสีนะครับ
ไปกินแล้วนะครับ
นะครับ การที่เราจะเป็นหนูท่อเราเป็นง่าย ๆนะครับ วันนี้ผมนะครับ จะพาน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้ยเหี้ย เกือบล่วงแล้ว
จะพาน้องๆหนูๆนะครับ
กูเกือบเป็นหนูทอดแล้ว
มาเดินชมโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกได้ครับดู FC ข้างบนนะครับ
เออ
นั่นนี่แห่งกูร่วมล่ะ
FC ผมทั้งหมดนะครับ
ถ่ายยืนดิยืน
ทำไงวะ
ไม่รู้
ตอนนี้
ขี่ยังเหลือกติ
ละหานทรายรัชดาภิเษก
ของภูมิพล
นะครับ เราเดินไปนี่คือรถครูนะครับ
นะครับ
รถครูนะครับ เราจะพาไปดูป้า
นะครับคนนั้นนะครับไอ
กูดูเอ็มมาอย่างนี้แหละเขารวบ
เต้ให้หมดเลยไอเต้อย่าซิกนะครับ
5-6 คนนี้ไปเลย
ไม่ใช่นะครับ อย่าไปสนใจ
เราเหลือ2 คนพอ
นะครับ ซึ่งวันนี้
เราจะไปหาพบ
หลักๆเลย
ดำยังครับ
ไปเราจะไป
อะไรนะครับ
หลักๆเลยนะครับเราจะไปพบครูที่ปรึกษานะครับ
ดำยังครับ บังพรีเซนเตอร์
คนที่ครูให้รอไปนะครับ ก็คือ
จะเป็นคนที่โชคดีมากนะครับ
ใช่ครับรวยครับ
คุณจะได้ตังค์เลยรวยเลยนะครับ
รวยครับ
พอมันนี่บัน
ไอเฉียกไม่มีอะไรพูดเราจะไปดูมอสกัน <laughs> มอสที่โรงเรียนเรามีเยอะมาก
ไปดูมอสกันนะครับ
เป็นโรงเรีย
ลมไม่อยากจะล้มจริงไอ้สัตว์
นที่อุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือของมันน้อยนะครับ
แบม
อันนี้คือน้อยนี่ต้นน้อย
นี่ต้องไปดูตรงนั้นนะครับต้องไปดูตรงนั้นนะครับ
มันคือนะครับ มันคือต้นคริสต์มาสดีๆนี่เอง ครับ ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์
นี่
ต้นไม้ที่โรงเรียนเราอุดมสมบูรณ์มาก
บ่อพญานาค
ดูเลยนะครับดูเลย
มดกัดขานะครับ มดกัด
โอ้ย
นี่นะครับมอส
ใครมาทำลายมอส
นี่นะครับมอส
โอ้ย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 มดขึ้นขาเฮ้ย
มอสนี่นะครับ
นี่นะครับ
กล้องมันขึ้นขาแล้วนะครับ
พวกเด็กเชี่ยพวกเด็กเวรนะครับ มาเอาไป
นี่นะครับพวกเด็กเชียร์
อีกสภาพครูเป็นคนทำนะครับ ผมก็ขอโทษครูด้วย ดูต่อไปครับ ที่โรงเรียนเราที่ครูที่ปรึกษาเราอุดมสมบูรณ์มาก มีป่าน้ำเอ้ย
ป่าน้ำแม่ง
มีสระน้ำ
มีสระน้ำมีป่ามีหญ้าให้ควายกิน
มีสระน้ำครับ ใช่ครับ คือเรานี่กินเองนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็คือสระนาคีนะครับ
เฮ้ยทำอะไรกันสองคนนั้นนะเฮ้ย
นี่นะครับนี่คือสระนะครับสระที่พญานาคอยู่นะครับนี่
เมื่อกี้ก็อย่าถ้ามุกเมื่อกี้ก็ไม่เข้าใจก็ควรเข้าใจซะ
บอกให้โจร ถ้าไปบอกให้โจรนะ
FC เดินตามมา
เฮ้ยโจรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ผมก็ได้กล้องคืนแล้วนะครับโจรขโมยไปนะครับเมื่อกี้
เรา
โฟคิงครับโฟ
เดินไปกันนะครับ จับไม่ได้หรอก
ถ่ายหนังโฟคิงครับ วันเราแหวง
<laughs>
ดูนะครับโฟคิงล้มนะครับ
ยายไปไหนยาย
ขอตั้งงอกัน
ไม่มึงเอาเหรอ บุหรี่ที่กูซื้อมายังให้กูเลย มาเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเตะเอากูได้ไอ้เหี้ย มั่ว
จะโชว์หายตัวนะครับ
ต้นไม้กินคนนะครับเมื่อกี้
ได้กี่คนนะครับ
ครับทำร้ายทรัพย์สินโรงเรียน อย่าทำตามนะครับเด็กๆ
อย่าทำตามนะครับอย่าทำตามนะครับ
ทำตามได้ครับเราก็ดักพุ่มครับดูนะครับ
นี่ครับดู
รอให้คนเดินมาครับ
ลุมกระทืบมัน
ไอ้คนเดินมาแล้วแล้วก็สวบเลยครับ
เฮ้ยเขาต่อยตากล้องเราอ่ะ
จะปาครับ
โอ้ย
โจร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 
ตอนนี้ขโมยกล้องนะครับ ดูนะ
โอ้ยเกือบล่วง
โรงเรียนเราโจรเยอะนะครับ เราต้องคำขวัญไว้ว่า
จับโจรได้แล้วนะครับพี่เต้
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมยึดนำวิชาการศึกษางานพระราชดำริลูกราชดาต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์และอดทน
เฮ้ย ซื่อสัตย์และอดทน
ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม
ตามกดใจไป
ใจ ไป